เอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้หายาก ผมว่ามีคันเดียวในโลกนะครับทำไมตรงผมถึงต้องพูดว่ามีคันเดียวในโลก เพราะว่าอะไรเข็มไม้แบบนี้มันไม่มีคันอื่นเหมือนนะครับ ไม่มีคันอื่นเหมือนแน่นอนนะครับ สภาพแบบนี้สวยงามแบบนี้มีคันเดียวนะครับ สวัสดีครับแฟนๆรถยนต์มือสองนะครับโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีหรือว่าโตโยต้าดีเยี่ยมยูสคาร์วันนี้อยู่กับเจมส์เช่นเคยนะครับ เจมส์จัดให้ช่วงขายทั่วไทย ต้องบอกว่าวันนี้นะครับมีรถกระบะสวยๆ ตรงว่าเป็นรุ่นยอดฮิตและขายดีที่สุดณตอนนี้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปชมรถนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ และกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับในคลิปคลิปต่อไปนะครับ ไป และวันนี้นะครับเจมส์ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมรถคันนี้นะครับ อยู่ข้างๆของผมนั่นก็คือ Toyota REVO Smart Cab สองจุดสี่ E Plus นะครับ Prerunner นะครับ ตัวยกสูงนะครับ เกียร์ธรรมดาเยียปี สองพันสิบแปด นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้มีความพิเศษมากๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมทีละอย่างกัน เริ่มด้วยกระจังหน้า ต้องบอกว่า โฉมเนี้ยนะครับเป็นโฉมหน้าหล่อนะครับ หรือว่าหน้าล็อกโคที่หลายๆคนที่เรียกกันนะครับ หรือว่าหน้าหน้าหล่อนะครับต้องว่าโฉมนี้เป็นรุ่นขายดีที่สุดและรุ่นฮิตที่สุดนะครับ มียอดขายถล่มทลายนะครับ ในโฉมนี้นะครับ เริ่มด้วยกระจังหน้านะครับโครเมียมนะครับรมดำนะครับ ผสมผสานกันนะครับ ดูแล้วหล่อเท่ผสมกับสีดำเข้าไปด้วยนะครับ ลงตัวนะครับ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์เลนแบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มาให้ตรงว่าลงตัวนะครับ ดูยังไงก็หล่อนะครับคันนี้นะด้วยเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ครอบด้วยโครเมียมนะครับ ดูแล้วลงตัว สมแล้วค่ะที่ขายดีที่สุดนะครับ หล่อมากๆนะครับ โอเคครับ ด้านข้างบอดี้นะครับ หลายๆคนก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ เคยสัมผัสมาแล้ว เคยมาดูมาเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้พิเศษนะครับ ผมจะพามาชมความเดิมความใหม่ของเขานะครับ อ่ะล้อแม็กเป็นแม็กอลลอยนะครับ สีเงินนะครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ซีรีส์ของยางนะครับ สองห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ขับนุ่มนวลนะครับ สะดวกสบายในการขับขี่นะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับจนเกินไปนะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวกระจกมองข้างเป็นโครเมียม มองแล้วมันโดดเด่นนะครับ เวลามีตัดด้วยโครเมียม เส้นสายนะครับ ลากยาวจนถึงด้านหลัง นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับ มีเบ้ากันรอยนะครับ ตรงนี้มาให้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีกันศาสตร์นะครับ ลากยาวจนถึงด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับบันไดข้างแน่นอนนะครับ ติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานนะครับคันนี้นะ มาถึงด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นเบรกดรัมนะครับมาพร้อมกับคัสซีที่สวยงามมากๆนะท่านผู้ชมครับ นะคัสซีเดิมนะครับไม่มีการเชื่อมใหม่แน่นอนนะครับเพิ่งรถปี สองพันสิบแปด เองนะครับรถสองปีนะท่านผู้ชมครับคัสซีช่วงล่างสวยงามนะฮะ มาถึงด้านหลังนะครับ REVO E Plus คันนี้นะครับ ให้มาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in นะครับในการจับ เปิดฝาท้ายนะครับแบบโครเมียมนะครับโดดเด่นสวยหรูนะครับสัญลักษณ์ตัว E นะครับสติกเกอร์คำว่า REVO นะครับกันชนหลังนะครับ นี่ฮะโดดเด่นมากๆนะครับเป็นโครเมียมนะครับมาดูช่วงล่างนะครับความเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าคันนี้ใหม่สดจริงๆนะฮะช่วงล่างยังใหม่มากๆนะครับสติกเกอร์บาร์โค้ดยังอยู่นะครับการ คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ครบรถคันนี้ไม่เคยลุยหนักเลยนะครับเดิมๆไม่เคยใช้งานหนักเลยสังเกตที่ยางอะไหล่นะคันนี้ยังไม่แตะพื้นเลยนะครับยังไม่ถอดมาใช้งานเลยนะครับตรงว่า เดิมมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับรถคันนี้ไม่มีการชนแน่นอนไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับเนี่ยฮะยังเดิมๆครับจุด คิว ซี จากโรงงานนะฮะหัวน็อตที่มีการแต้มสีของสีฟ้าคือการผ่านการ คิว ซี จากโรงงานนะครับไม่มีการแหงนะครับอันนี้คือเดิมมากๆนะครับสวยงามมากนะฮะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับเปล่งประกายแสงได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือตอน กลางคืนนะฮะหลอดไฟนะครับด้านท้ายเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับนะฮะ นะ มีสัญลักษณ์ Prerunner หรือว่าตัวยกสูงนะครับ มาดูชัดซีฝั่งนี้นะครับ เรียกตัวถังยังเดิมนะท่านผู้ชมให้ดูฝั่งนู้นแล้วยังไม่พอผมให้ดูฝั่งนี้แบบ ใกล้ชิดใกล้ชิดนะครับไม่มีการเชื่อมใหม่นะครับ รถคันนี้นะครับต้องบอกว่าไม่เขาเรียกว่าไม่มีการพ่นสนิมกันสนิมนะครับเดิมๆนะฮะ นี่นะเดิมๆเลย สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมครับ ยางยังใหม่เลยฮะยางปี สองพันสิบแปด นะครับมาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับ นะ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันนะครับ ภายในนะครับตรงว่าดีไซน์ได้โดดเด่นลงตัวเลยทีเดียวนะครับเล่นรูปลายด้วยสีเงินนะแถบสีเงินนะครับอันนี้เป็น เฉพาะรุ่น E Plus นะครับ E กับ E Plus การดีไซน์จะเหมือนกันภายในนะครับแต่แตกต่างกันที่ไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับตัวนี้นะแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีเงินนะครับมือจับเป็นแบบโครเมียมมีกระจกพับไฟฟ้านะครับ ปรับซ้ายขวาได้นะครับพับเก็บได้นะครับ ตัวนี้เป็นผ้านะฮะผ้ากำอ่าเป็นแนวผ้าแบบเรียกว่ากำมะหยี่นะครับหุ้มด้วยนุ่มๆเนี่ยเป็นโฟมนุ่มข้างในนะครับเวลาวางเท้าแขนนะครับจะนุ่มมากนะครับโอเคครับพวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยเป็นหุ้มด้วยหนังนะฮะสังเกตการเดินได้หุ้มหนังนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะครับเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าแน่นอนนะครับ นะแล้วก็มี ใต้หัวเข่าให้ด้วยมีสามจุดนะครับแอร์แบ็กนะ ความเดิมนะครับ มาดูตะเข็บนะฮะ ต้องบอกว่า สวยงามมากๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับจุดปั๊มเนี่ยฮะที่เห็นเราไม่ได้มาทำเองนะครับบางคนเข้าใจผิดว่าเอาไปปั๊มมาหรือเปล่าทำไมเป็นอย่างนี้อันนี้คือจากโรงงานนะครับจุดปั๊มจุด mark จาก คิว ซี นะครับไม่ว่าจะเป็นตะเข็บนะครับ ตะเข็บหัวน็อตแผงประตูไม่มีการขันของประแจคือเดิมๆนะครับถ้ามีการขันแน่นอนครับหัวน็อตบิ่นเบี้ยวแน่นอนนะฮะ โอเคภายในนะครับ กว้างขวางมากๆนะครับมาพร้อมกับตัว แคปเปิดได้เนี่ยนะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะฮะเนี่ยฮะ นี่ ก็จะมีสัมภาระเก็บสัมภาระได้ตัวนี้เขาจะเก็บในเรื่องของแม่แรงบล็อกขันล้อนะครับนะฮะ มาดูเรื่องของเครื่องเสียงกันนะครับ เครื่องเสียงนะครับมาพร้อมกับ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ซี ดี ดี วี ดี นะครับตัวนี้รองรับบลูทูธได้การเชื่อมต่อได้นะครับ ที่สำคัญเลยนี่มัลติฟังก์ชันในควบคุมในการปรับเสียงลดเสียงได้นะครับรับสายโทรศัพท์ได้นะครับกดโหมดได้นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ หก speed แล้วก็มีตัว ลูกเล่นไม่ว่าจะเป็น Eco Mode นะครับในเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ Power Mode นะครับในการขับขี่ที่แบบปี๊ดป๊าดจี๊ดจ๊าดนะฮะ นะฮะตัวนี้มีสองโหมดในการขับขี่ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับแต่ในโหมดปกติก็ถือว่าแรงแล้วละครับ นะกับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้เขาให้ cool box มาด้วยนะครับ ช่องเก็บของขวดน้ำกระป๋องน้ำอัดลมนะครับเอาไว้ตรงช่องนี้ก็จะเก็บความเย็นได้นะครับ นะวางไว้ตรงนี้ นะครับ อีละ e พาร์ทตัวเนี้ยนะครับที่สำคัญเลยก็จะมีกล้องถอยกะระยะมาให้นะครับนี่ เวลาถอยนะครับ สะดวกสบายเลยมีกล้องถอยแน่นอน นะ และที่สำคัญนะครับรถเดิมมากๆสวยมากๆนะครับมีใบแท็กคือเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดแน่นอนนะครับเจ้าของมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยรถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับมีใบแท็กของคำว่าโตโยต้านะครับนะ มาดูว่าเลขไมล์คันนี้นะท่านผู้ชมครับ นะผมให้ดูเลขไมล์คันนี้นะครับ มาชมกัน เลขไมล์ต้องว่า น้อยมากนะท่านผู้ชมครับ หนึ่งหมื่น เดี๋ยวนะ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบกิโลโอ้โหต้องบอกว่า ไมล์น้อยมากๆนะท่านผู้ชมครับ นะใครที่กำลังมองหารถไมล์น้อยๆนะครับต้องบอกว่า คันนี้แหละฮะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชมกันนะ ก็มีที่เก็บสัมภาระนะครับมีที่วางแก้วน้ำนะครับ นี่ที่พนักพิงแขนนะครับเก็บของช่องเสียบ power outlet นะครับมีเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับสองจุดในเรื่องของ ยู เอส บี ก็มีมาให้ เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีมาให้นะครับ โอเคลงตัวเลยนะฮะ นี่ครับมีที่ส่องกระจกมาให้นะครับสำหรับผู้โดยสารตรงนี้นะ ไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน มาดูห้องเครื่องจะสดขนาดไหนไปชมกันครับเดี๋ยวผมมามาชมห้องเครื่องกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับโครงสร้างนะครับของ REVO ตัวนี้นะครับเป็นโครงสร้างของ จี โอ เอ นะครับเป็นโครงสร้างนิรภัยต้องว่า Toyota นะครับ ทำโครงสร้างตัวนี้ขึ้นมา จี โอ เอ ต้องว่า ให้ความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องต้องว่าสวยงามมากๆอันนี้ไม่ได้แว็กนะครับคือเดิมๆนะครับถ้าแว็กนะผมไม่นิยมได้แว็กนะครับมันเวลาเครื่องมันร้อนจะมีกลิ่นไหม้กลิ่นหรือควันอะไรควันอะไรออกมานะครับอันนี้คือไม่ได้แว็กนะครับเดิมๆมากๆคานหน้าเดิมนะครับสีเดิมเลยครับจากโรงงานนะครับหัวนงหัวน็อตไม่เคยขันไม่มีรอยประแจแน่นอนนะครับเพจเดิมนะครับ ไม่มีการแตะของเพจในเรื่องเพจใดๆทั้งสิ้นนะครับมาจากโรงงานยังไงมาหาเราก็อย่างนั้นนะครับ ห้องเครื่อง คิว ซี จุด mark ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีแดงสีชมพูนะครับสีส้ม ยังอยู่ครบนะครับไม่มีการเยิ้มของคราบน้ำมันนะครับยังใหม่ๆนะท่านผู้ชมครับ มาดูที่น็อตฝากระโปรงนะฮะคันนี้ไม่เคยถอดฝากระโปรงไม่เคยเคลมสีไม่เคยทำสีนะครับ ใหม่ๆยังเดิมๆนะครับเนี่ยฮะ ไม่มีการเคลมเลยฝากระโปรงคำว่าโตโยต้ายังอยู่นะครับ แต่เข็บด้านข้างนี่ซิลิโคนเนี่ยสามารถ หยิกดูได้นะครับยังเดิมๆนะฮะเนี่ยเนี่ยเวลาเราหยิกนะฮะ จะมีนิ่มๆของซิลิโคนตัวซิลิโคนอยู่นะครับยังนิ่มๆเลย สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบหาซื้อไม่ได้นะครับต้องมาจากโรงงานเท่านั้นนะฮะ ห้องเครื่องเครื่องห้องเครื่องนะครับสุดสวยอย่างนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ จี ดี Efficient Boost นะครับเครื่องยนต์เครื่องยนต์อ่า สองพันสี่ร้อยซีซีนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเอาจริงๆก็ ขับก็ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก็แล้วกันนะครับต้องว่าแรงจริงๆนะครับ สำหรับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าก็เพียงพอนะ โอเคครับ โดยรวมนะครับสภาพรถตรงว่า ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงว่าหารถมือสองนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้หายากผมว่ามีคันเดียวในโลกนะครับทำไมตรงผมถึงต้องพูดว่ามีคันเดียวในโลกเพราะว่าอะไรเข็มไม้แบบนี้มันไม่มีคันอื่นเหมือนนะครับไม่มีคันอื่นเหมือนแน่นอนนะครับสภาพแบบนี้สวยงามแบบนี้มีคันเดียวนะครับใครกำลังมองหานะครับ อย่าลืมนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับสามารถซื้อได้นะครับทั่วประเทศไทยอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อได้นะครับ บริการนะครับส่งตรงถึงหน้าบ้านนะครับถ้าไม่สะดวกมานะครับบริการเซ็นเอกสารถึงที่นะครับถ้าไม่สะดวกมานะครับ สำหรับเจมส์จัดให้วันนี้ก็มีรถกระบะสวยๆเรียกว่ารุ่นยอดฮิตและขายดีที่สุดนะครับณตอนปีที่แล้วนะครับแต่ตอนปัจจุบันนี้ก็เปิดตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่รุ่นนี้จะเลิกผลิตแล้วนะครับในกระจังหน้าตัวนี้นะครับใครที่กำลังมองหาชอบรุ่นนี้อยู่นะครับอย่าลืมนะครับโทรมาเลยครับเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เจมส์จัดให้นะครับมีรถกระบะนะครับสวยๆนะครับคันนี้นะครับไม่หมื่นกิโลมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะนำรถสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ